นุยนอยออกมาดีค่ะก่อนบาดีเออออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้วนุยน้อยออกมาแล้วเรามาจากห้องแล้วคับตาใส่นั่งสามคนแล้วนี่เลยออกมาแล้วบ๊าด้ร้องเพลงร้องเพลงออกมาพ้อมพี่น้องนุยน้อยบ้นนี้ออกมาสามคนเลี้ยงกันและบ้านนี้คณยัยนั่งอยู่ผู้เดียว สวัสดีค่ะก่อนสาวน้องสวัสดีค่ะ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 อันนี้ออกมาออกมาพร้อมกันแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนั่งเบื้องหลังน้ำตาอะไรแบบนฮ้ยงเลยกับน้อง กินยังลึมั้ยเขาเขาจีทอดมาลูกเขาจีทอดสเดือนทอดเขาจีไว้นะคะทุกคนค่ะเขาจีพี่น้องพี่น้องเคยกินดีว่าเขาจีสักมือหนึ่งสาวเดือนสีเฮตันเขาจีทอดในพี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเขาจีทอดพี่น้อง แซบบุลูแซบกินร้านบุลช่องบ้างนะแซบบุลซช่องอร่อยไหมคะอืมแซบน้องน้องฟ้าแซบแม่เคยเห็นเ็กินประจำน้อง แซ่พี่น้องเขาจีทอดเอามาี่มาครบทีมครบคณะเลยพี่น้องเ้ยนะนั่นกระเบิง่งโทรศัพท์นะคะสวัสดีค่ะ